แหมน่าเอ็นดูมากจริงๆเลยค่ะ ใครๆนะคะ ต่างก็เอ็นดูน้องลิซ่าแบล็คพิงค์กันหนักมากค่ะ แถมนะคะก็ดูแล้วนะก็ชอบเพลงลลิสาของเธอมากๆเลยนะคะ อย่างวง itzy ค่ะ มากันแทบทั้งวงเลยนะคะ มีทั้งเยจี รยูจิน แล้วก็ยูนาค่ะ พวกเธอค่ะอยู่ในบรรยากาศเป็นห้องซ้อมเต้นเนี่ยแหละเนาะ แล้วก็มีการนะคะไลฟ์ไปด้วยนะคะ แล้วก็เต้นแล้วก็ร้องเพลงลลิสาค่ะ แหมทำท่าได้เป๊ะเวอร์มากๆเลยนะคะ แสดงว่าต้องชอบมากๆเลยค่ะ ก็น่าเอ็นดูนะคะ มากันเกือบทั้งวงค่ะ มากัน 3 คนเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านสาวมินนี่ค่ะ ก็เช่นเดียวกันนะ เธอก็มาไลฟ์นะคะ มีพูดคุยกันกับแฟนคลับค่ะ แล้วก็มีการเล่าถึงนะโมเมนต์ค่ะ ที่เป็นวันเกิดของเธอใช่ไหมเธอเกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมเนี่ยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีการเล่านะคะว่าน้องลิซ่าค่ะวิดีโอคอลหาเธอนะคะ เพื่อที่จะ happy birthday ให้กับเธอเนี่ยเป็นคนแรกซะด้วยนะคะ โดยน้องลิซ่าเนี่ยอิงเวลาที่เกาหลีนะ พอเลยเที่ยงคืนปุ๊บก็โทรมาหาเธอเลยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในขณะที่เธอไลฟ์อยู่นะคะ ก็มี แฟนคลับเนาะก็ขอให้เธอนะร้องเพลงลลิสาด้วยนะคะ ซึ่งเธอก็ร้องออกมาได้ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ ซึ่งก็มีคลิปด้วยนะคะแอดเอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะคะ ก็เป็นโมเมนต์นะคะที่น่ารักดีนะคะ ที่สาวๆเนาะเขาก็มีการนะคะร้องเพลงลลิสาของน้องลิซ่าด้วยค่ะ แอดก็เอามาฝากแล้วกันนะคะ
Can you sing Lalisa for Lisa? Lalisa love me, Lalisa love me, hey, call me Lalisa love me, Lalisa love me, hey, oh, who? In this room. Baby, get the microphone, put it on speaker. Lalisa love me, Lalisa.
Lalisa love me, ayy.